เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม iFolk Channel นะครับวันนี้ก็ผมได้ทำการซื้อรหัสมาในราคา 25 Wallet นะครับหรือว่า 25 บาท ก็อยากลองเล่น Roblox กับเขาดูบ้างครับก็เลยลองซื้อมาดู เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ที่ผมซื้อไว้ให้นะครับที่แรกก็กลัวแกโกงนะแต่ว่าลองซื้อดูแล้วครับไม่โกงนะครับแต่ว่ามีเครดิตด้วยนะครับ อันนี้ราคา 25 บาททุกคนว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ
6 hours later.
ในตัวก็จะมีพวกดาบนะครับแล้วก็ประมาณ 12 อันนะ แล้วก็ไปดูที่กันนะครับหรือว่าปืนนะจะมีอยู่ 9 อันก็ประมาณนี้เลยผมก็ไม่รู้ล่ะอันไหนเป็นอันไหนนะครับก็ลองซื้อมาดูครับลองมาดู ว่ามันเป็นยังไงครับเกมนี้ทำไมเขาฮิตกันจัง ต่อไปเป็นชุดคลุมครับก็ ประมาณนี้เลยนะ อุ้ยมีหมวกสีเหลืองด้วยเท่จัด นะครับแล้วก็ไปดูที่ผลปีศาจครับผม ผลปีศาจก็น่าจะธรรมดาธรรมดานะครับแต่ผมที่ชอบเลยนะครับก็คือไอ้รูปหัวใจอ่ะไม่รู้ว่าผลอะไรเขาเรียกผลอะไรก็ลองคอมเมนต์ให้ผม รู้ด้วยนะครับไม่รู้เลยว่าผลอะไรมั่งนะ คุ้มไหมกับ ID นี้ก็ลอง ควยดูคลิปวิเคราะห์แยกแยะกันดูนะครับผมก็ไม่รู้ราคาเรทมันสักเท่าไหร่นะว่าแต่ละไอเทมมัน มีราคายังไงนะเขาคิดกันราคากันยังไงนะครับ มาดูที่ค่าหัวก็ไม่เท่าไหร่นะประมาณ 400,000 ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณกลางๆระดับต้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับของก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 10,000 วิวเมื่อไหร่นะผมจะแจก ID นี้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับคนที่กดไลค์กดคอมเมนต์คลิปนี้นะครับแล้วผมก็จะสุ่มแจกนะครับเฉพาะคนที่คอมเมนต์กดติดตามผมเท่านั้นนะ ถ้าคลิปนี้ถึง 10,000 วิวนะครับก็จะแจก ID นี้ไปเลยนะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะก็ลอง เอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าคุ้มหรือเปล่า <laughs> โอเคครับไปแล้วบ๊ายบายสำหรับวันนี้นะ